ค่ะสวัสดีค่ะ เป็นไง ถามทุกชั่วโมงเลยว่าเป็นยังไงสบายดีเนาะ ทีนี้ลูกมาดูนะคะ ขอทบทวนของเก่านิดนึงก่อนที่จะขึ้นของใหม่นะคะจำได้ไหม ครูสอนลูกว่าคำราชาศัพท์เนี่ยหมายถึงคำที่ใช้กับองค์พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศา นุวงศ์ นั่นคือของเดิม ปัจจุบันคำราชาศัพท์เราหมายถึงคำสุภาพ นะคะเราหมายถึงคำสุภาพ ที่เราจะต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับกาลเทศะและตัวบุคคลนะคะ ทีนี้คำราชาศัพท์เราแบ่งออกเป็นสามชนิด คือหนึ่งคำนาม นะคำนามราชาศัพท์สองสรรพนามราชาศัพท์และสามกริยาราชาศัพท์ นะคะคำนามราชาศัพท์ก็คือคำนามนั่นเองแต่เป็นคำนามที่เรามาทำให้เป็นคำราชาศัพท์ นะคะ สรรพนามราชาศัพท์ก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคำนาม นะคะทำให้เป็นราชาศัพท์เราก็เรียกว่าสรรพนามราชาศัพท์ กริยาก็คือกริยาธรรมดาทำให้เป็นคำราชาศัพท์ นะคะคำสุภาพ คำสุภาพก็คือคำที่ไม่ใช่คำหยาบ นะคะไม่ใช่คำหยาบไม่ใช่คำแข็งกระด้างแล้วก็ไม่ใช่คำผวน นะคะเราก็เรียกว่าคำสุภาพ นะคะทีนี้คำราชาศัพท์เนี่ยประโยชน์ของคำราชาศัพท์ครูบอกไปแล้วมันมีมากมายกว่านี้อีกแต่ครูให้เห็นแค่สาม คือหนึ่งเราสามารถใช้คำราชาศัพท์ได้ถูกต้อง ไม่แน่นี่ต่อไปในภายภาคหน้าเธออาจจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีเธอต้องใช้คำราชาศัพท์เป็น นะคะเกิดคุณจะต้องไป ถวายรายงานอะไรเงี้ยแล้วคุณใช้คำราชาศัพท์ไม่เป็นอายก็ตายเลย นะคะใช้ศึกษาวิชาวรรณคดีและประวัติวรรณคดี นะคะวรรณคดีหลายๆเรื่องนี่มีคำราชาศัพท์เยอะ นะคะเป็นการเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมที่ดีงามของชาติ นะคะ อ่าทีนี้บุคคลที่ใช้คำราชาศัพท์ก็มีห้าสถานะจำได้ไหม หนึ่งพระมหากษัตริย์และสมเด็จพระบรมราชินี นะคะ สองพระบรมวงศานุวงศ์ สามพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นหมายถึงประมุข นะคะสี่ขุนนางหรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และห้าสุภาพชน เรียนรู้แล้วนะ ทีนี้เรามาดู คำราชาศัพท์ครูจะทีนี้ครูจะแบ่งคำราชาศัพท์ตามหมวดหมู่เลยนะลูก นะคะเป็นคำที่ลูกพบเห็นบ่อยๆนะแต่ถ้าเป็นคำสรรพนามคำราชาศัพท์ที่ลูกจะต้องเขียนหนังสือถวายฎีกา อะไรพวกนั้นคุณต้องเปิดคำราชาศัพท์แล้วนะคะอ่าเรามาดูคำที่หนึ่ง ถ้าบอกว่า แม่ยายแม่สามี เออให้เวลาคิดจะใช้คำราชาศัพท์ว่าอะไร ภรรยา ใช้ว่าไง สามี เนี่ยเนี่ยเป็นคำสามัญทั้งนั้นเลยนะคะ เหลนอ่าลูกของหลาน พี่สาวนะ หลาน พ่อตาพ่อสามี ปู่ตา ย่า ยาย นะคะ หมวดเครือญาติ อันนี้เป็นหมวดเครือญาติ นะคะ อ่าลูกรู้ไหม จากคำสามัญที่ให้ คำราชาศัพท์เขาใช้ว่าอะไร อ่า มีโทรศัพท์อยู่กับมือเข้า Google แล้วหาซิ เขาจะใช้คำว่าอะไรภรรยาพัญญาเนี่ยเขาใช้อะไรนะคะคำราชาศัพท์ อ่าหมดเวลา คำว่า พระสุนิสา นะคะพัญญา นะคะ ต่อไป สามี พัสดา ใช่ไหมคะ อาเหลน เหลนพระปนัดดา ทันไหม อ่าเปิดเปิดหาเจอไหม ต่อไปพี่สาวอันนี้ยังอยู่เราก็ต้องดูนะคะ พระเชษฐภคินี นะพระเชษฐภคินี อ่า หลานใช้ว่าอะไรหลาน หลานใช้คำว่าพระนัดดาพระนัดดานี่หมายถึงหลาน นะคะ ถ้าพ่อตาพ่อสามีใช้ว่า พระสัตสุระ นะคะพระสัตสุระ อ่าแม่ยายแม่สามีจะใช้ว่าไงเมื่อกี้นี้พ่อตาพ่อสามีทีนี้อ่ะแม่ยายบ้าง แม่ยายเราใช้ว่า พระสัตสุ ไม่มีคำว่าระต่อท้าย ถ้าพระสัตสุแม่ยายแม่สามี นะคะสัตสุระมีระเข้ามาก็เป็นพ่อตาหรือพ่อสามี นะคะ ทีนี้ย่ายายนะคะย่ายายเราใช้ว่า พระไอยิกา นะคะพระอัยยิกา ถ้าปู่หรือตา พระอัยกา เห็นไหม อันนี้คือหมวดเครือญาติที่ให้ลูกดู นะคะเป็นหมวดเครือญาติพอจะจำได้ไหมเอาทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านพร้อมกันเลย พัญญาพระสุนิสา นะคะพระสุนิสานี่แปลว่าลูกสะใภ้ ก็ได้ สามีพระพัสดา นะคะ จริงๆแล้วครูว่าผิดโทษนะลูก สุนิสานี่หมายถึงลูกสะใภ้ อ่าลูกสะใภ้ นะถ้าพัญญาก็ใช้ว่าชายาพระชายา นะคะโทษที พระชายาหมายถึงพัญญาพระสุนิสาหมายถึงลูกสะใภ้ นะคะ สามีพระพัสดาดูหนังจักรจักรวงวงปะ นะถ้าคำราชาศัพท์ลูกต้องดูหนังจักรจักรวงวงบ้างนะตอนนี้พระสังทองอะนะคะจะมีคำราชาศัพท์เยอะ นะคะสามีพระพัสดา อ่านตามนะคะเหลนพระปนัดดา พี่สาวพระเชษฐภคินี หลานพระนัดดา นะปนัดดากับพระนัดดาไม่เหมือนกันนะถ้าพระนัดดาหมายถึงหลาน อ่ะพ่อตาพ่อสามีพระสัตสุระแม่ยายแม่สามีพระสัตสุ ย่ายายพระอัยกาปู่ตา พระอัยกา นะคะต้องจำ สิ่งเหล่านี้ลูกต้องท่องจำ นะ อาศัยความเข้าใจไม่ได้ ทีนี้เรามาดูต่อหมวดที่สอง นะคะครูจะไปทีละสองหมวดหมวดที่สองคือหมวดร่างกายเออ หมวดร่างกายพอได้เรียนตั้งแต่ป .ห้า แล้ว หนวด ใช้ว่าไง เออ น้ำลาย เออน้ำลายคำราชาศัพท์ว่าไง หลัง อ่าเปิดหาเลยลูกใครจะเร็วกว่ากัน ปอด อ่าต่อมาตับ นะคะเหงื่อ น้ำเหลือง ไหปลาร้า คอ อ่าลองหาเร็ว ตะโพก ศอกอ่า เล็บ ท้อง ขน อ่าลองเปิด Google หาซิ อ่าได้หรือยังหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมดเวลา อ่าเราลองมาดู นะคะครูให้คำง่ายๆนะคำไม่ยากนะคะ นะลูกอาจจะเคยเจอตอนป ห้า มาบ้างแล้วด้วย หนวดหนวดคำราชาศัพท์ใช้ว่า ถูกต้องพระมัสสุ พระมัสสุหมายถึงหนวด เห็นไหม น้ำลาย น้ำลาย พระอะไรลูก พระเขราหมายถึงน้ำลายถ้าข้อสอบเขาออกมาต้องได้นะ แล้วข้อสอบครูคงไม่ออกนอกเหนือจากนี้หรอกนะถ้านอกเหนือจากนี้ก็ไม่ยากคำที่ใช้บ่อยๆหลัง พระปริสดาง นะพระปริสดางแปลว่าหลัง ปอด พระปัปผาสะ ปัปผาสะหมายถึงปอดอ่าทวนอีกทีนะคะทีละด้าน หนวดพระมัสสุ น้ำลายพระเขลา หลังพระปริสดางปอดพระปัปผาสะนะคะ อ่าทีนี้ดูต่อ ตะโพก ตะโพกศอกเล็บท้องขน เอาตรงนี้ก่อนนะ อ่าตะโพกใช้ว่าอะไรลูกตะโพกหรือสะโพกช่วงเนี้ย นะคะพระโสนี นะคะพระโสนี ศอก พระกระโบ นะคะพระกระโบ แปลว่าศอก เล็บ อ่าเล็บพระนะคะ ท้อง พระนาภี ขน พระโลมา ถ้าเป็นเรียนปกตินะเขาจะแข่งกันหาเลย เปิดโทรศัพท์แล้วแข่งกันหาคำศัพท์เหล่านี้ออกมาจะสนุก อันนี้เราเรียนแบบออนไลน์มันแข่งไม่ได้จะต้องแข่งกับตัวเองเปิดหา อ่าอ่านพร้อมกันลูกตะโพกพระโสนี ศอกพระกะโบ เล็บพระนขาท้องพระนาภีขนพระโลมา ต้องจำทั้งนั้นเลยนะลูก นะคะก่อนสอบลูกก็ต้องท่องปิดตัวนี้ แล้วหาที่ตะโพกคืออะไร นะคะต้องท่องให้ได้ นะคะต่อมาดูตับ เหงื่อ น้ำเหลืองไหปลาร้าคอ อ่า ตับ ตับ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 นะ พระยักษ์นะ พยัคณะแปลว่าตับ เหงื่อ พระเสโท อย่าไปเอาพระเขลามานะ พระเขลาน้ำลาย พระเสโทเหงื่อ น้ำเหลือง อ่า พระบุพโพ ไหปลาร้า พระรากขวัญ คอ พระโส เห็นไหม วันนี้ก็เยอะนะ จะท่องได้ไหม ท่องนะคะนักเรียน วันนี้การบ้านของครูคือให้ท่องคำราชาศัพท์ทั้งหมดเนี่ย ท่องให้ได้ ถ้าท่องไม่ได้เราจะทำข้อสอบไม่ได้ นะคะ จดแล้วก็ท่อง อ่า วันนี้ พอยัง นะคะ ท่องให้ได้ นะคะ ทนเอาหน่อยนึง อ่า วันนี้ครูให้แค่สองหมวด คือหมวดเครือญาติกับหมวดร่างกาย แล้วคราวหน้าเราจะไปหมวดเครื่องใช้กับหมวดกริยา แล้วครูก็จะไปเรื่องของคำสุภาพ กับคำที่ใช้กับพระสงฆ์ นะคะ นะก็ไม่กี่ชั่วโมงสำหรับคำราชาศัพท์ ให้เวลาไม่มากนะคะ สามสี่ ชั่วโมง ออกแบบฝึกหัดด้วยก็จะประมาณ ห้า ชั่วโมง บวกลบไม่เกินหก นะคะ อ่า สำหรับวันนี้การบ้านก็ยังไม่มี นะคะ ให้ลูกท่องพวกนี้ไป ยังไม่ให้การบ้าน และทบทวนของเก่าเรื่องของคำอุทาน สอบครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ก็จะเป็นเรื่องของคำราชาศัพท์ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย